ชาดชาดกเรื่องมโหสถบัณฑิตผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมีตอนที่77จากตอนที่แล้วบริวารของมโหสถซึ่งรับใช้อยู่ในพระราชสำนักได้ยินคำทูลยุโยงของอาจารย์ทั้งสี่ ก็ทราบว่าเท้าเธอทรงกลิ้วต่อมโหสถมากจึงได้รีบกลับมาแจ้งให้มโหสถทราบครั้นมโหสถรู้ว่าพระราชากลิ้วตนเพราะถูกอาจารย์ทั้งสี่ทูลยุยงก็มิได้รอชา้ารีบตรงไปเข้าเฝ้าพระราชาในทันทีแต่ก็ถูกราชบุรุษผู้เฝ้าพระทวา,การกันเอาไว้มิให้เข้าเฝ้า จึงจำต้องกลับมาสู่เรือนของตนเพื่อรอเฝ้าดูเหตุการณ์ต่อไปหลังจากมโหสถกลับไปแล้วไม่นานพระเจ้าวิเทหราชก็มีรับสั่งกับอาจารย์ทั้งสี่ให้จับมโหสถประลงโทษโดยเร็วอาจารย์เหล่านั้นก็รีบทูลรับสนองเท้าเธอสั่งให้ราชบุรุษออกตามจับมโหสถบัณฑิต แต่ว่ามโหสถก็ไหวตัวทันได้เรียกนางอมราเทวีเข้ามาสั่งว่าตนนะคงจะต้องหลบไปอยู่ที่อื่นก่อนชั่วคราวส่วนตัวเธอจงดูแลเรือนของเราไว้ให้ดีแล้วก็รีบปลอมตัวเป็นชาวบ้านธรรมดาออกจากกรุงมิถิลามุ่งไปทางใต้สู่บ้านทักคินะยะวะมัมชคามในทันที ไม่นานนักข่าวที่ว่ามโหสถบัณฑิตหนีออกจากกรุงมิถิลาก็แพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วทันทีที่ชาววิเทหรัฐทั้งหลายได้ทราบข่าวก็พลันบังเกิดความโกลาหลมหาชนที่มีความรักและเคารพในมโหสถบัณฑิตต่างก็พากันร้องไห้ด้วยความอาลัยรักราวกับว่าจากนี้ไปแล้วนะ มิถิลานครจะไม่มีมโหสถอีกแล้วเหล่าบัณฑิตทั้งสี่เมื่อเห็นว่าชาวเมืองพากันเศร้าโศกถึงมโหสถก็ไม่อาจจะทนอยู่ได้ในที่สุดจึงออกมาช่วยกันปลุกปลอบชาวเมืองให้คลายความโศกและระงับความโกลาหลที่เกิดขึ้นพี่น้องชาวมิถิลาทั้งหลาย ขอจงระลึกถึงความหลังบ้างเถิดมิถิลานครก่อนนีนะ้เคยได้ใครกันเล่าช่วยทำรุปบำรุงมานะหากไม่ใช่เราทั้งสี่ฉะนั้นท่านทั้งหลายจงอย่าเสียใจไปเลยเราพร้อมจะอยู่เคียงข้างท่านทั้งหลายจะไม่หนีหายไปไหนเลย เพราะบัณฑิตแห่งมิถิลานครน่ะมิใช่มีแต่เพียงมโหสถผู้เดียวแม้พวกข้าพเจ้าก็เป็นบัณฑิตแห่งมิถิลานครด้วยเช่นกันมิใช่หรือสิ้นเสียงเปล่าร้องของอาจารย์ทั้งสี่เสียงอื้ออึงของมหาชนก็ค่อยๆสงบเงียบบรรยากาศที่ตึงเครียดก็คลี่คลายลงตามลำดับ ครั้นแล้วชาวเมืองที่มาชุมนุมกันในที่นั้นต่างก็แยกย้ายกันกลับไปหลังจากได้ร่วมกันกำจัดมโหสถออกไปจากเมืองสำเร็จแล้วอาจารย์ทั้งสี่เห็นว่าบัดนี้นางอมราเทวีจำต้องว้าเวยอยู่เพียงลำพังผู้เดียวจึงต่างหมายมั่นที่จะได้ครอบครองนางอมราเทวี แทนมโหสถบัณฑิตแม้ว่าความปรารถนาของอาจารย์ทั้งสี่ต่างมาพ้องตรงกันเช่นนี้แต่ทว่าต่างคนต่างคิดและต่างก็เก็บงำความประสงค์ของตนไว้ในใจโดยไม่ได้บอกกล่าวให้ทราบกันมาก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาจารย์เสนกะนั้นนับแต่วันที่มโหสถหนีไป ก็ได้เริ่มวางแผนตีท้ายครัวของมโหสถบัณฑิตก่อนใครๆด้วยคิดว่าบัดนี้กรุงมิถิลานะไม่มีมโหสถอีกแล้วธรรมดาหญิงงามเนี่ยเมื่ออยู่ในราชสำนักควรจะต้องได้ผู้สูงสักด์คอยปกป้องคุ้มครองจึงจะคู่ควรนอกจากเราแล้วก็ไม่มีใคร ที่จะคู่ควรสำหรับนางหากเราได้นางมาเป็นสีพัญญาเพิ่มอีกคนก็จะเสริมบารมีของเราได้อีกไม่น้อยเลยจึงคิดหาหนทางทอดไมตรีให้แก่นางอยู่เงียบๆกระทั่งวันหนึ่งก็มีของขวัญล้ำค่าบรรจุห่ออย่างดีถูกส่งจากเรือนของอาจารย์เสนกะ เพื่อนนำมามอบให้แด่นางอมารานางอมาราเทวีได้รับบรรณาการที่มีผู้นำมาให้แล้วก็รู้ความประสงค์ของอาจารย์เสนกะน,นางจึงดำริในใจว่าช่างหน้าขันเสียจริงจูจูเสือก็เพ่นเข้ามาหาจาย์เองทีนี้ล่ะเราจะทำให้อาจารย์ทั้งสี่นะ ได้รู้จักเข็ดหลาบซสียบ้างว่าแล้วนางก็คิดหาอุบายซ้อนแผนเพื่อเล่นงานอาจารย์ทั้งสีให้สาแก่ใจโดยได้นัดหมายให้อาจารย์เสนกะมาหานางที่เรือนฝ่ายอาจารย์เสนกะทราบกำหนดนัดแล้วก็ดีใจจนเนื้อเต้นยิ้มกลิ่มออกมาด้วยสีหน้าชื่นมืน่น ใจเฝ้าจดจ่อรอคอยวันที่จะได้ไปพบนางอยู่ตลอดเวลาพอวันถัดมานางอมราเทวีก็ได้รับของขวัญอีกชิ้นหนึ่งแต่คราวนี้นะเป็นบรรณาการจากอาจารย์ปกกุสะนางรับสิ่งของนั้นไว้แล้วก็ได้นัดหมายให้อาจารย์ปกกุสะมาหานางที่เรือนเช่นกัน แต่เพราะนางไม่ต้องการให้ทุกคนมาพร้อมๆกันจึงได้นัดหมายให้มากันคนละเวลาโดยเว้นระยะห่างไว้พอสมควรส่วนอาจารย์กามินทะและอาจารย์เทวินทะนั้นก็เช่นเดียวกันเมื่อทราบว่านางอมาราเทวีรับเอาของขวัญที่ตนส่งไปให้ก็คงไม่ต้องกล่าวถึงว่าจะตื่นเต้นดีใจสักเพียงใด และยิ่งเมื่อรู้ว่านางอมราเทวีเป็นฝ่ายนัดหมายตนให้มาหาที่เรือนของนางอีกก็ล้วนแสดงอาการลิงโลดด้วยความปราบปลื้มยินดีต่างเร่งวันเร่งคืนที่ได้พบหน้านางอมราเทวีอยู่ทุกโมงยามโดยหารู้ไม่ว่าอีกไม่ช้านะพวกตน ก็จะไม่ต่างอะไรกับเสือที่จูจ่ๆก็เพนเข้ามาติดจันเสเองเมื่อนางอมราเทวีได้นัดกับอาจารย์ทั้งสี่เรียบร้อยแล้วจึงเรียกสาวใช้มาช่วยกันขุดหลุมลึกจนปีนขึ้นมาไม่ได้ขนาดจุได้สี่คนให้ทำรู้ว่าล้อมหลุมนั้นไว้แล้วเทคูดปนน้ำไว้ครึ่งหลุม ส่วนที่ปากหลุมก็ให้ทำแผ่นกระดาน6ใส่ลิ่มสลักไว้ทั้งสองข้างช่องว่างที่เหลือให้เอาเสื่อลำแพนปูราบเพื่อปกปิดหลุมนั้นไว้และใกล้ใกกับแผ่นกระดานนั้นก็ให้ตั้งตุ่มน้ำสำหรับอาบไว้ใบหนึ่งท้ายที่สุดก็ให้ตกแต่งห้องรับรองนั้นด้วยพวงดอกไม้หอมละลื่น ประดับประดาอย่างงดงามสมกับเป็นสถานที่น่ารื่นรมยินดีเพื่อแขกผู้มาเยือนพอตกเย็นอาจารย์เศนก์ก,ก็แต่งกายอย่างพิถีพิถันด้วยผ้านุ่งห่มเนื้อดีดูสง่างามยิ่งกว่าทุกคราวครั้นบริโภคอาหารรสเลิศเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เร่งออกเดินทางไปสู่เรือนของมโหสถให้ทันตามนัดเมื่อมาถึงประตูรเรือนของนางแล้วอาจารย์เสนกะจึงวานให้สาวใช้ไปแจ้งแก่นางอมราเทวีว่าตนน่ะได้มาถึงแล้วสาวใช้หายเข้าไปในเรือนครู่หนึ่งก็กลับออกมาบอกว่าในท่าน บัดนี้นายหญิงของเรานะ่ะพร้อมแล้วขอเชิญนายท่านเข้าไปพบได้ตามสะดวกอาจารย์เสนกะได้ยินดังนั้นก็ดีใจนักหนาจนลืมไวยชาราของตนเส้อสิ้นแล้วจึงรีบสาวเท้าก้าวตามสาวใช้นั้นไปยังห้องรับรองที่นางอมาราเทวีเตรียมไว้ด้วยอาการร่าเริง โดยหารู้ไม่ว่าตนน่ะกำลังเดินเข้าไปสู่ประตูแห่งความอัปยศอดสูอย่างที่สุดในชีวิตนี่แหละเขาเรียกว่าตัณหาราคะทำให้คนเห็นดำเป็นขาวเห็นมืดเป็นสว่างไม่เห็นหนทางที่ตนควรดำเนินส่วนว่าอาจารย์ทั้งสี่ จะต้องพบกับความอับอายขนาดไหนนั้นโปรดติดตามตอนต่อไป